การทำผิดเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ถ้าค้นพบความผิดแล้วแก้ไข แล้วตั้งใจไม่ทำอีกเป็นซ้ำสอง น่ายกย่องนับถือยิ่งนัก คติธรรมหลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันดีดี Channel ท่ามกลางกาลเวลาอันผันผ่าน ยังมีแสงธรรมที่ส่องสว่างไม่เสื่อมคลาย คือพระเดชพระคุณหลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูง ในภาคเหนือและทั่วประเทศ ได้รับสมญานามว่าพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ด้วยการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และมีจริยวัตรอันงดงาม วัตถุมงคลของหลวงปู่แหวน เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ศรัทธา เนื่องจากมีความเชื่อในพุทธคุณ และความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะผู้ที่เคารพในตัวท่าน และแนวทางปฏิบัติของท่าน นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงมีความเลื่อมใสในหลวงปู่แหวนเป็นอย่างมาก ซึ่งทรงเคารพนับถือหลวงปู่แหวนเป็นอย่างยิ่งและเคยเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอยแม่ปังหลายครั้ง เพื่อเยี่ยมเยียนและสนทนาธรรมกับท่าน ก่อนที่จะไปรับฟังกันต่อ หากชื่นชอบคลิปของเรา ฝากช่วยกดไลค์ หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ หรือหากมีข้อติชม คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ หลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ เกิดในตระกูลของช่างตีเหล็ก เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ตรงกับวันอาทิตย์ แรมแปดค่ำ เดือนยี่ ปีจอ ณ บ้านนาโป่ง ตำบลหนองใน ซึ่งปัจจุบันเป็นตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โดยเป็นบุตรของนางแก้ว กับนายใส สกุลลามสิริโดยมีน้องสาวร่วมบิดามารดาอีกหนึ่งคน คือนางเบง ราชอักษร และบิดามารดาของท่าน ได้ตั้งชื่อท่านตั้งแต่แรกเกิดว่ายาน ซึ่งแปลว่า ปรีชา กำหนดรู้ พอท่านมีอายุได้ประมาณห้าขวบเศษ โยมมารดาของท่านก็ล้มป่วย แม้จะได้รับการดูแลเยียวยารักษาเป็นอย่างดีจากสามี แต่อาการของท่านก็มีแต่ทรงกับทรุด ในที่สุดเมื่อท่านรู้ตัวว่าคงจะไม่รอดชีวิตไปได้แน่แล้ว ท่านจึงได้เรียกหลวงปู่แหวนเข้าไปใกล้ แล้วกล่าวความฝากฝังเอาไว้ว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูก สมบัติใดๆในโลกนี้ กี่โกฏก็ตามแม่ไม่ยินดี แม่จะยินดีมาก ถ้าลูกจะบวชให้แม่ เมื่อลูกบวชแล้วก็ให้ตายกับผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมามีลูกมีเมียนะหลวงปู่แหวนพยักหน้า รับคำเท่านั้น ดวงวิญญาณของท่านก็ออกจากร่างไป มาอีกไม่นาน ดึกสงัดของค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่คุณยายของหลวงปู่แหวนกำลังนอนหลับสนิท ก็เกิดฝันประหลาด อันเป็นมงคลนิมิตหมายที่ดีงาม ท่านจึงได้นำเอาความฝันมาเล่าสู่ลูกหลาน และหลวงปู่แหวนฟังในวันรุ่งขึ้นว่า เมื่อคืนนี้ยายนอนหลับและได้ฝันประหลาดมาก ฝันว่าเจ้าไปนอนอยู่ในดงขมิ้น จนกระทั่งเนื้อตัวของเจ้าเหลืองอล่ามไปหมด ดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก ยายเห็นว่าเจ้านี้จะมีอุปนิสัยวาสนาในทางบวช ฉะนั้นยายขอให้เจ้าบวชตลอดชีวิต และขอให้ตายกับผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมามีลูกมีเมีย เจ้าจะทำได้ไหมจากวันนั้น วันเวลาผ่านมาจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ท่านมีอายุได้เก้าขวบ คุณยายของท่านที่ได้เลี้ยงดูแลเอาใจใส่มาอย่างทนุถนอม ได้เรียกท่านพร้อมกับหลานชายอีกคนหนึ่ง ที่เป็นญาติสนิทรุ่นราวคราวเดียวกันเข้าไปหา แล้วพูดว่ายายจะให้เจ้าทั้งสองบวชเป็นสามเณร เมื่อบวชแล้วไม่ต้องสึก เจ้าจะบวชได้ไหม ท่านหันมามองหลวงปู่แหวนอย่างตั้งใจฟังคำตอบ หลวงปู่แหวนก็พยักหน้ารับ พอใกล้เข้าพรรษาคุณยายของท่านจึงได้ตระเตรียมเครื่องบริขารจนครบเรียบร้อยแล้ว จึงได้พาเด็กชายทั้งสองเข้าถวายตัวต่อพระอุปัชฌาย์ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้า หลวงปู่แหวนเข้าพรรษาเป็นสามเณรณวัดโพชัย พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อจากเด็กชายยาน เป็นสามเณรแหวนนับแต่นั้นมาตลอดพรรษาที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรนั้น หลวงปู่แหวนได้ทำวัดสวดมนต์บ้างตามโอกาส เท่าที่พระภิกษุและสามเณรภายในวัดจะร่วมกันทำสังฆกรรม นอกจากนั้นก็จะใช้เวลาในทางเล่นซุกซนตามประสาเด็ก ในที่สุดพระอาจารย์อ้วน ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของท่าน มองเห็นว่าหากปล่อยให้เป็นไปเช่นนี้ จะทำให้สามเณรน้อยไม่มีความรู้ จึงพาไปฝากฝังถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ทั้งนี้บางแหล่งบอกว่าที่จริงน่าจะเป็นพระอาจารย์เสา กันตสีโลมากกว่า เพราะหลวงปู่แหวนเกิด สิบหก มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ส่วนพระอาจารย์สิงห์เกิด ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ณ วัดบ้านสร้างถ่อ อำเภอเกษมศรีมา จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคือตำบลเกษมศรีมา อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่น่าอัศจรรย์ ขณะที่พระอาจารย์อ้วนกำลังพาสามเณรน้อย เดินฝ่าเปลวแดดสีทองมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณวัดในยามบ่ายนั้น พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ศิษย์สำคัญสูงสุดของพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน คือพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต กำลังมองที่ร่างสามเณรน้อย พลันก็บังเกิดฤทธิ์อำนาจแห่งอภิญญาณ ทำให้ท่านเห็นรัศมีเป็นแสงสว่างโอภาส เปล่งประกายออกมาจากร่างของสามเณรน้อยผู้นี้ เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด ดังนั้นพระอาจารย์สิงห์จึงได้ถ่ายทอดความรู้ตลอดจนข้อวัดปฏิบัติทั้งหมดให้ ต่อมาช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่แหวนได้เดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อศึกษาธรรมกับพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท กระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ณ วัดเจดีย์หลวง หลวงปู่แหวนได้เปลี่ยนจากมหานิกาย เป็นธรรมยุต ด้วยพระอาจารย์เห็นว่าท่านเป็นพระที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มีวิริยะอุตสาหะ มีความเพียร มีข้อวัดปฏิบัติดี โดยมีพระอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้รับฉายาว่าสุจินโน จากนั้นได้ออกจาริกแสวงบุญต่อขณะที่ศึกษาธรรมกับพระอาจารย์มั่น ที่ดงมะไฟ บ้านขอ จังหวัดอุบลราชธานี มีศิษย์พระอาจารย์มั่น ที่มีอัธยาศัยที่ตรงกับท่านสองคน คือพระขาว หรือหลวงปู่ขาว อนาลโย และพระตื้อ หรือหลวงปู่ตื้อ อัจจรยธรรมโม เช่นเดียวกับคราวที่จากท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ก็ได้พระขาว ปีจาริกแสวงธรรมเป็นเพื่อนจนถึงเมืองหลวงพระบางปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลวงปู่แหวนจำพรรษาที่วัดบ้านปง อำเภอแม่แตง ในพรรษานั้น ท่านอาพาธเป็นแผลที่ขาอักเสบต้องผ่าตัด โดยมีพระหนู หรือหลวงปู่หนู สุจิตโต ซึ่งเดินทางมาจากดอยแม่ปัง พยายามอยู่ใกล้ๆ เมื่อครบเจ็ดวัน ต้องกลับไปดอยแม่ปัง เพราะอยู่ระหว่างพรรษา จนกระทั่งเดือนเมษายนในปีต่อมาอาการอาพาธจึงดีขึ้น แต่ก็ยังไม่หายสนิท ยังเดินไปไหนไกลๆไม่ได้ นับแต่นั้นมา พระหนูได้พยายามอยู่ใกล้ๆ เพื่อดูแลหลวงปู่แหวน ต่อมาพระหนูได้ดำริว่า ปัจจุบันหลวงปู่แหวนมีอายุมากแล้ว ไม่มีพระภิกษุสามเณรอยู่ด้วยเพื่อเป็นอุปถาก ถ้านิมนต์มาอยู่ที่ดอยแม่ปัง ก็จะได้ถวายการดูแลได้โดยง่ายๆ ไม่ต้องไปไปมาๆอยู่อย่างนี้แต่ก็ต้องเป็นเพียงความคิดของพระหนูเท่านั้น เพราะในเวลาดังกล่าว ดอยแม่ปังยังไม่มีอะไรพร้อม แม้แต่กุฏิก็ยังไม่มี ปีพศสองพันห้าร้อยห้า ขณะที่หลวงปู่แหวนมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี คืนวันหนึ่ง พระหนูนั่งภาวนาอยู่ เกิดเป็นเสียงหลวงปู่แหวนดังขึ้นมาที่หูว่า จะมาอยู่ด้วยคนนะ หลังจากวันที่ได้ยินเสียงหลวงปู่แหวนอีกสามวัน พระอาจารย์หนูได้ถูกนิมนต์ไปที่วัดบ้านปงสถานที่ที่หลวงปู่แหวนอยู่ และถือโอกาสนิมนต์หลวงปู่แหวนมาที่วัดดอยแม่ปังด้วย เมื่อหลวงปู่แหวนได้มาอยู่ที่วัดดอยแม่ปังแล้ว ครั้งแรกท่านพักอยู่ที่กุฏิหลังเล็กๆหลังหนึ่ง การมาอยู่ที่วัดดอยแม่ปังนี้ ท่านได้มีข้อตกลงกับพระอาจารย์หนูว่า หน้าที่ต่างๆและกิจทุกอย่างที่มีขึ้นในวัด ให้ตกเป็นภาระของพระอาจารย์หนูแต่เพียงผู้เดียว ส่วนท่านจะอยู่ในฐานะพระผู้เฒ่าผู้ปฏิบัติธรรม จะไม่มีภาระใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้น หลวงปู่แหวนจะไม่รับนิมนต์โดยเด็ดขาด แม้ที่สุดถึงจะเกิดอาพาธหนักเพียงใดก็ตามท่านไม่ยอมนอนรักษาที่โรงพยาบาล ถึงธาตุขันธ์จะทรงอยู่ต่อไปไม่ได้ ก็จะให้สิ้นไปในป่าอันเป็นที่อยู่ ตามอริยโคตระอริยวงศ์ ซึ่งบูรพาจารย์ท่านเคยปฏิบัติมาแล้วในกาลก่อน นับตั้งแต่หลวงปู่แหวนได้ขึ้นไปทางเหนือ ท่านไม่เคยไปจำพรรษาที่ภาคอื่นเลย เพราะอากาศทางภาคเหนือสัปปายะสำหรับท่าน จนเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงปู่แหวนได้มรณภาพลงที่วัดดอยแม่ปั๋งแห่งนี้ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเลื่อมใสหลวงปู่แหวนเป็นอย่างยิ่ง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน แทบไม่ปรากฏว่ามีพระคณาจารย์รูปใด ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า เท่ากับหลวงปู่แหวน สุจิณโณ ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ หลายต่อหลายครั้ง เพื่อกราบนมัสการและสนทนาธรรมกับหลวงปู่อย่างใกล้ชิดความสัมพันธ์ระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า กับหลวงปู่แหวนสุจิณโณ แห่งวัดดอยแม่ปั๋ง เป็นตัวอย่างของสายใยแห่งความเคารพศรัทธาอันลึกซึ้ง ระหว่างพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม กับพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างมั่นคง เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอยแม่ปั๋ง เพื่อกราบนมัสการหลวงปู่แหวนด้วยพระองค์เอง นับเป็นการแสดงออกถึงความเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระองค์ได้เสด็จไปยังวัดดอยแม่ปั๋งหลายครั้ง เพื่อสนทนาธรรมกับหลวงปู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง ในประวัติศาสตร์ไทย หลวงปู่แหวนได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสูง ไม่เพียงแต่ในด้านความใกล้ชิดแต่ยังรวมถึงการที่พระองค์ทรงจัดสร้างวัตถุมงคล โดยใช้รูปหลวงปู่แจกจ่ายในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ แสดงถึงการยกย่องเชิดชูคุณความดีของท่านอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรักษาพระองค์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้เสด็จไปยังวัดดอยแม่ปั๋ง หลวงปู่แหวนได้กล่าวกับพระองค์ด้วยเมตตาว่า พระองค์นั้นมัวแต่ห่วงคนอื่น ไม่ห่วงพระองค์เองเลยพระองค์ทรงสดับแล้วก็ทรงสรวลด้วยความพอพระราชหฤทัย เป็นภาพแห่งความรัก ความห่วงใย และความเมตตาที่แลกเปลี่ยนกันอย่างบริสุทธิ์ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์ทรงพระประชวร ข้าราชบริพารได้นำเฮลิคอปเตอร์ไปนิมนต์หลวงปู่แหวน เพื่อช่วยแผ่เมตตาจิต ณ พระตำหนัก แต่หลวงปู่แหวนปฏิเสธอย่างนุ่มนวล โดยกล่าวว่า อยู่ที่ไหนเฮาก็ส่งใจไปถึงพระองค์ได้ ก็ส่งไปอยู่ทุกวันอยู่แล้วคำพูดสั้นๆนี้สะท้อนถึงพลังแห่งจิตและเมตตาธรรมของท่านอย่างลึกซึ้ง แม้หลวงปู่จะตั้งสัจจะว่าจะไม่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และเมื่อได้รับอาราธนาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านจึงยอมทำตามพระราชประสงค์ ด้วยความเคารพในฐานะประชาชนคนหนึ่งของพระองค์ และถือว่าการขัดพระราชประสงค์นั้น เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เมื่อหลวงปู่แหวนอาพาธหนัก พระองค์ทรงรับท่านไว้ เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ณ โรงพยาบาลเชียงใหม่ ตึกสุจิณโณ จนกระทั่งหลวงปู่ได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที รวมสิริอายุได้ เก้าสิบเก้า ปี ข่าวการมรณภาพของหลวงปู่แหวน เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจอย่างยิ่งทั่วทั้งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า ทรงมีความอาลัยอย่างยิ่ง พระองค์ได้พระราชทานโกศหลวง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรดน้ำศพด้วยพระองค์เอง มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมเคารพศพเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะนำร่างของหลวงปู่กลับไปบำเพ็ญกุศลณวัดดอยแม่ปั๋ง ครั้งหนึ่ง ในหลวงเคยทรงขอให้หลวงปู่มีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่หลวงปู่ตอบว่า เอาเพียง เก้าสิบเก้า ปีก็พอเถอะ มันลำบากผู้อยู่ และสุดท้ายท่านก็ได้ลาจากไปในวัย เก้าสิบเก้า ปีตามคำกล่าวนั้นจริงๆ หลวงปู่แหวน สุจิณโณ คือชินบุตรแห่งโลกธรรม บุรุษผู้ถือกำเนิด อยู่ และจากไปอย่างบริสุทธิ์หมดจด ทิ้งไว้ซึ่งแบบอย่างแห่งความดีงาม ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและปฏิบัติตาม เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ